พอดีแม่เปิดร้านข้าวแต่ขายไม่ค่อยได้ก็เลยห่อมาให้
แบบนี้ก็แย่เลยสิครับ พอเป็นอาหารขายไม่หมดก็ต้องเททิ้ง
ก็แค่พูดความจริง ของฟรีมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว เป็นแค่พวกของเศษเหลือในร้านที่เอามาแบ่งให้ก็เท่านั้นแหละ
CVM Film.
หนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะแม่
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิลูก เอานี่ไปด้วย
หู ทำไมแม่ห่อข้าวให้เยอะจัง หนูจะกินหมดไหมเนี่ยตั้งสามกล่อง
เอาไปเถอะ ช่วงนี้แม่ขายไม่ค่อยได้ ถ้าขายไม่หมดเดี๋ยวมันก็เสีย
แม่ไม่ลองเอาของวันนี้ เก็บไว้ขายพรุ่งนี้บ้างล่ะ แค่วันเดียวมันไม่เสียหรอก
แม่ไม่อยากเอาของเก่ามาอุ่นขายให้ลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นแม่ลดต้นทุนลงก็ได้นะ ให้หมูน้อยๆ ให้ไก่น้อยๆ อะไรพวกเนี้ย
แม่ทำไม่ได้หรอก มันจะไม่ครบตามสูตรที่ตกทอดกันมาถึงแม่ แล้วอีกอย่างแม่ก็กลัวจะเสียลูกค้า แค่นี้ลูกค้าก็น้อยพออยู่แล้วลูกเอ้ย
จ้าแม่ ถ้าแม่สบายใจก็แล้วแต่แม่แล้วกัน งั้นหนูไปทำงานแล้วนะ
จ้า
สวัสดีจ้ะ
โชคดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โห ทำไมวันนี้ห่อข้าวมากินเยอะจังเลยล่ะครับ
อ๋อ พอดีแม่เปิดร้านข้าว แต่ขายไม่ค่อยได้ก็เลยห่อมาให้
แบบนี้ก็แย่เลยสิครับ พอเป็นอาหารขายไม่หมดก็ต้องเททิ้ง
ก็ต้องเป็นแบบนั้นละค่ะ จะเก็บไว้มันก็ไม่ได้คุณภาพ แล้วอีกอย่างแม่ฉันเคร่งเรื่องนี้มากเลยนะ
แม่ของคุณลูกหมูสุดยอดไปเลยครับ ใส่ใจลูกค้าดีแบบนี้ อีกไม่นานร้านของคุณแม่คุณลูกหมู จะต้องเป็นที่รู้จักแน่นอนครับ
ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน แม่จะได้มีกำลังใจในการขายของ เออ แล้วเที่ยงนี้นายจะกินอะไร
อ๋อ ก็น่าจะกินมาม่าแหละครับ เพราะเงินเดือนยังไม่ออกเลยต้องประหยัดให้ถึงสิ้นเดือน
เอางี้ เอาข้าวแกงของฉันไปกล่องหนึ่งแบ่งๆกันกิน อืม
เออ มันจะดีเหรอครับ แล้วคุณลูกหมูจะอิ่มเหรอ
เอาไปเถอะน่าฉันกินไม่หมดหรอก
ของซื้อของขายมันจะดีเหรอครับ ผมเกรงใจ
เกรงใจอะไร เอาไปเถอะ
โอ๊ย ที่มันขายไม่ได้เนี่ย เป็นเพราะมันไม่อร่อยหรือเปล่า นี่นายน่ะ กินเข้าไประวังท้องเสียนะ
แม่ฉันทำสดใหม่ทุกวัน ไม่มีท้องเสียแน่นอน
ใครจะไปรู้ล่ะ เห็นเอามาแจกรปภที คนนู้นที บังคับให้คนนู้นกิน คนนี้กิน
ไม่ได้บังคับนะครับ คุณลูกหมูเขามีน้ำใจ
มีน้ำใจ น้ำใจดีเนาะ
เนื้อทอง ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ลูกหมูเขาอุตส่าห์มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนะ
ฉันไม่ได้ดูถูกสักหน่อย ก็แค่พูดความจริง ของฟรีมันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว เป็นแค่พวกของเศษเหลือในร้าน ที่เอามาแบ่งให้ก็เท่านั้นแหละ
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าที่แกพูดมันเป็นความจริง พูดแบบนี้ร้านแม่ลูกหมูเขาจะเสียหายเอานะ แกขอโทษลูกหมูเลย
โอ้ยไร้สาระ เรื่องแค่นี้เอง ทำตัวเป็นเด็กไปได้ หงุดหงิดจริงๆเว้ย
ลูกหมู ฉันขอโทษแทนเนื้อทองด้วยนะ เขาชอบทำอะไรไม่คิดอยู่เรื่อย
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันไม่คิดอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องไปรับมัน
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยลูกหมู โดนว่าขนาดนี้แล้วยังไม่โกรธอีก ฉันละยอมใจเธอจริงๆ ไป เราไปเข้างานกันเถอะ ไป หู น่ากินจังเลยอ่ะลูกหมู
นั่นสิ กลิ่นหอมมากเลย
แล้วเนื้อทองไม่มานั่งกับเราเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่นั่ง ฉันจะไปกินข้าวข้างนอก
งั้นฉันขอนั่งกินตรงนี้กับพวกเขาแล้วกันนะ
เอ้า แล้วไหนบอกว่าจะไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันไง
ก็ออเดอร์ของฉันรอนาน ลูกหมูเขาก็เลยแบ่งข้าวให้ฉัน ฉันกินนี่แหละ แกไปเถอะ
ถ้าแกอยากจะนั่งตรงนี้กับพวกมันก็เชิญ ฉันไปคนเดียวก็ได้
ปล่อยไปแบบนั้นเนื้อทองจะไม่โกรธเหรอ
ปล่อยไปแบบนั้นละดีแล้ว ถ้ายังไม่ยอมปรับตัว ฉันก็ไม่อยากยุ่งด้วยเหมือนกัน
งั้นพวกเรามากินข้าวกันนะครับ ท้องผมมันร้องหิวแล้วครับ
กินข้าวเถอะลูกหมู
อืม
นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ
ขอบคุณนะ
หืม
เป็นไงมั่ง พอใช้ได้ไหม
มันเกินคำว่าใช้ได้ไปไกลเลยครับ อร่อยสุดๆไปเลย
จริงเหรอ ดีใจนะที่นายชอบ ถ้าแม่ฉันรู้ แม่ฉันต้องดีใจมากแน่ๆ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นฉันขอลองชิมหน่อยนะ
อืม
หืม อร่อยมากเลยนะเนี่ย ฉันงงจัง ทำไมแม่เธอขายไม่ได้อ่ะ
อาจจะเป็นเพราะร้านอยู่ท้ายซอย แล้วกลางซอยร้านก็มาเปิดใหม่ ลูกค้าก็เลยไม่ค่อยเข้าน่ะ
น่าเสียดาย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะชวนเพื่อนๆให้สั่งข้าวแกงร้านแม่เธอนะ ของอร่อยแบบนี้มันต้องบอกต่อ
ผมได้ครับ เอ่อแต่ผมอาจจะขอติดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนผมค่อยเอามาจ่าย คือช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยมีเงินนะครับ
ได้อยู่แล้ว เรื่องแค่นี้เอง มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาจ่ายนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มามากินข้าวกันดีกว่า
ครับ
เอาไข่พะโล้ของฉันไหม
ขอบคุณมากนะครับ
อืมอ่ะฉันให้
อืมโห
จะไปกินด้วย
ดูน่ากินมากเลย ขอบคุณมากนะครับเอ้ยแบ่งของผมไปด้วยก็ได้นะครับ
ขอบใจนะลูกหมู
กินให้เยอะนะ
เฮ้ยนุ๊กร้านนี้แหละที่ฉันบอกอร่อยมากเลยนะ
บีมร้านนี้แหละ ดีจริง ฉันกินแล้ว
เชิญเลยจ้าข้าวแกงกำลังร้อนๆเลย
หนูเอาปลาดุกผัดพริกแล้วก็พะโล้ด้วยค่ะ
จ้า
หนูเอาเหมือนเพื่อนเลยนะคะ
ได้จ้ะ
ผมเอาพะแนงนะครับ ปีเตอร์แกวอะไร
ผมเอาพะโล้ครับ
ได้จ้ะได้จ้ะรอแป๊บนะ น่ากินอ่ะจริงฉันบอกแกแล้วอร่อยมากเด็กตัวใหญ่มาก
ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะแม่
แม่กำลังคิดกำไรขาดทุนอยู่เลยลูก ลูกรู้ไหมร้านเรามีลูกค้าเข้ามาซื้อเยอะขึ้นเริ่มมีรายได้เข้ามาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยขาดทุนแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
จริงสิลูกถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะมีเงินเก็บแล้วก็เอาไว้จุนเจือส่วนอื่นๆในบ้าน
หนูมีกำลังใจทำงานละ งั้นหนูไปดีกว่า ไปดีจ้ะแม่
จ้าโชคดีลูก
จ้ะ
โห น่ากินเหมือนเดิมเลยนะลูกหมู
แน่นอนอยู่แล้ว ขอบใจนะ เนื้อทอง มีอะไรหรือเปล่า
ก็กระเป๋าตังค์ฉันนะสิ หายไปไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้ฉันเดินมาแถวแถวนี้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกฉันช่วยหาอีกแรงนะ เจอไหมว่า
ไม่เจออ่ะ
นายล่ะ
ไม่เจอเหมือนกันครับ
เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนของมันเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้กินด้วย แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนไปกินข้าวแล้วเนี่ย
เธอเอาข้าวของฉันไปกินก่อนไหม ส่วนเรื่องกระเป๋าตังค์ค่อยไปแจ้งหายกับโรงงานก็ได้ น่าจะมีคนเก็บไว้ให้แล้ว อ่ะ แม่ฉันทำมาเผื่อกล่องนึงพอดี
ขอบใจนะ
นั่งด้วยกันก่อนสิ
ก็ได้ หืม อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่เคยกินที่ไหนรสชาติดีขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เธอคงจะหิวแล้วสิ
ไม่ใช่นะ มันอร่อยจริงๆ นี่แม่เธอทำเหรอ
ใช่ แม่ฉันทำเอง
เอางี้ เดี๋ยวฉันช่วยบอกต่อร้านข้าวแกงแม่เธอ ให้คนในโรงงานได้รู้จัก แม่เธอจะได้มีรายได้มากขึ้น ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เธอให้ฉันกินข้าวมื้อนี้
อืม ขอบใจมากนะเนื้อทอง
งั้นพวกเรารีบกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวไปทำงานช่วงบ่ายไม่ทัน
อืม
เนื้อทองกินไข่พะโล้สิ อร่อยนะ
ได้สิ
หรือจะลองกินพะแนงก็ได้นะ อร่อยเหมือนกัน
แม่ดีใจมากๆเลยนะที่หนูมีเพื่อนดีๆแบบนี้ ร้านเราขายดิบขายดีขึ้นเยอะเลยนะลูก
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะข้าวแกงของแม่อร่อยด้วยนะ แม่เลือกแต่ของดีให้ลูกค้า เพื่อนหนูชมกันใหญ่เลย
ก็เพราะว่าแม่ทำด้วยใจรักไม่ได้หวังผลกำไรทำอาหารเราต้องทำให้เหมือนกับเราทำให้คนในครอบครัวกินพอเราทำโดยที่ไม่หวังผลอะไรสิ่งดีๆมันก็จะกลับเข้ามาหาเราเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ